วันนี้มีอยู่ห้าคันครับหลังคาพ่วงข้าง เดี๋ยวเราจะมาเจาะรายละเอียดดูแต่ละคันกันเลยครับผม เริ่มต้นที่คันนี้เลยครับผม หลังคาสีแดงติดอยู่กับพ่วงข้างรุ่นหกสิบห้าคูณร้อยครับเป็นพ่วงข้างสีขาวแดงครับผม นี่เลย เดี๋ยวให้ดูด้านข้างกันก่อนครับผม ด้านข้าง โอเคครับผมด้านข้างตรงนี้ยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ ด้านข้างตรงนี้พ่วงข้างหลังคาพ่วงข้างครับยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับผม ส่วนความกว้าง ความกว้างก็คือด้านหน้าแบบนี้ครับผม ความกว้างกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับ ความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร กว้างเท่ากันสเปคเดียวกันทุกสีครับผม ราคาหลังคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทครับเฉพาะหลังคา สองพันเก้าร้อย บาทราคานี้เป็นราคารวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วครับผม รวมค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางครับผมหลังคาพ่วงข้าง ตอนนี้มีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดสี่สีครับ มีสีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง แล้วก็สีเหลืองครับผม ทุกสีราคาเดียวกันครับผมสิ่งที่ลูกค้าจะได้ก็จะเป็นหลังคาที่เชื่อมสำเร็จรูปพร้อมมุงแบบนี้ครับ เชื่อมสำเร็จพร้อมมุงแบบนี้สำเร็จเรียบร้อยเลยครับผม สองพันเก้าร้อย ลูกค้าจะได้ตรงนี้ไปเลยครับผมมุงให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ บูชเสาสี่ต้นตรงนี้เราก็เชื่อมไปให้เรียบร้อยแล้วครับผม เราก็จะแถม เสาหลังคาสี่ต้นครับผมเสาหลังคาสี่ต้น สาม สี่แล้วก็บูชข้างล่างครับผม บูชข้างล่างที่จะทำการเชื่อมไว้กับรถพ่วงข้างตรงนี้เราก็แถมไปให้ครับ บูชตรงนี้แล้วก็เจาะ รู เชื่อมน็อตตัวเมียกับตัวผู้เข้าไปให้แบบนี้ครับผมแถมให้สี่ตัวครับผม ตรงนี้เลยสี่ตัว พอลูกค้าได้ไปปุ๊บลูกค้าก็นำบูช นำบูชสี่ตัวตัวนี้ครับผมมาทำการเชื่อมเข้ากับโครงของรถพ่วงข้างลูกค้าเองครับผม วิธีเชื่อมก็จะจะเชื่อมอยู่ประมาณนี้ครับผม ตรงนี้เชื่อม สี่จุดครับ ลูกค้านำไปให้ช่างเชื่อมหรือว่าลูกค้าเชื่อมเองได้เลยครับผม ตรงนี้ บูชสำหรับยึดเสาหลังคาสี่จุดเชื่อมเข้ากับโครงของรถพ่วงข้างลูกค้าเองครับผมจากนั้นก็นำเสาพ่วงข้าง สี่ต้นที่เราแถมไปมาสวมลงกับบูชตรงนี้ครับผม สี่จุด สวมลงสี่จุดจากนั้นก็ยกหลังคาใส่ได้เลยครับผม พอยกหลังคาใส่เสร็จปุ๊บก็ทำการล็อกน็อตให้แน่นครับ ล็อกน็อตให้แน่นทั้งหมดแปดตัวครับผมข้างบนสี่ข้างล่างสี่เพียงเท่านี้ก็เป็นการเรียบร้อยครับผม ในการติดหลังคาพ่วงข้างที่ลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้ครับผม เราเตรียมอุปกรณ์เตรียมเครื่องมือให้เรียบร้อยครับ ดูเนื้อผ้าใบกันครับผม เนื้อผ้าใบที่ ลูกค้าจะได้ก็จะเป็นผ้าใบแบบนี้ครับผมเป็นผ้าใบอย่างดีเลยครับผมระยะ การใช้งานอายุการใช้งานก็อยู่ประมาณหลายปีครับแข็งแรงทนทานตรงชายผ้าใบตรงขอบตรงนี้ครับผม ตรงที่เราตัดแหว่งแบบนี้ ตัดเว้าแบบนี้เราจะมีการ เย็บขอบเย็บมุมให้เรียบร้อยเลยครับผม ตรงนี้เย็บขอบให้ เย็บทุกจุดเลยครับผม เย็บรอบด้านสี่มุมครับ อันนี้คือสีแดง ส่วนตัวนี้สีน้ำเงินครับผม เนื้อผ้าใบเดียวกันครับผมต่างกันที่สีเฉยๆครับผมสเปคเดียวกันหมดเลย สีเขียว ส่วนตัวนี้จะเป็นโครงสีดำครับ ผ้าใบสีแดงโครงสีดำ โครงตรงนี้ลูกค้าสามารถสั่งได้ครับว่าต้องการเป็นเป็นโครงสีดำ หรือว่าเป็นโครงสีขาว ลูกค้าสั่งได้เลยครับผม อย่างตัวอย่างที่เราทำให้ลูกค้าดูตอนนี้ถ้าอยู่กับรถพ่วงข้างที่เป็นโทนสีขาวเราก็จะทำเป็นสีขาวครับผม แต่ถ้าติดอยู่กับพ่วงข้างที่เป็นโทนสีดำเราก็จะพ่นเป็นสีดำครับผมเพื่อความสวยงาม สีของโครงหลังคาเสาหลังคาลูกค้าสามารถสั่งได้ครับว่าต้องการสีอะไรตอนนี้เรามีอยู่สองสีเป็นสีดำกับสีขาวครับผม อันนี้ก็จะเป็นหลังคาผ้าใบ สีเหลืองครับผมสีเหลืองสวยมากครับ รถเหมือนรถขายไอติมเลยครับสีเหลือง ขนาดตรงนี้จะพอดีครับผมเวลาเรา ติดกับมอเตอร์ไซค์ครับผม เวลาเราเอามอเตอร์ไซค์มาติดก็จะ จะอยู่ในมอเตอร์ไซค์พอดีครับผม จะไม่กว้างและหรือจะไม่แคบจนเกินไปครับ นี่หลังคาเฉพาะหลังคา สองพันเก้าร้อย บาทครับผม หลังคา สองพันเก้าร้อย บาท สั่งซื้อได้ทั่วประเทศเลยครับผมลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถสั่งเข้ามาได้ครับผมหลังคาพ่วงข้าง สองพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรมาสั่งซื้อได้ครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก ครับผม ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก อันนี้คือด้านท้ายครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวอย่างอื่นให้ดูครับผมส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ